สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพราะว่าวันนี้มีงานใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ FC นั้นได้เลือกซื้อเลือกชมนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ไม่ต้องไปที่ไหนสามารถสั่งได้ทางออนไลน์ง่ายสะดวกด้วยนะคะ แล้วก็ต้องดูคนด้วยนะคะว่า มีตัวตนอยู่ที่ไหน ทรายก็เป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะคะ ดูโพสต์แต่ละโพสต์นั้นก็แจ้งถึงสถานะที่ตัวเองอยู่ด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวล รับรองเป็นคนดีนะคะ แล้วก็ขายผ้าไหมนานแล้วนะคะสำหรับงานวันนี้เข้าเรื่องเลยนะคะ เป็นงานสีธรรมชาติสวยงามมากๆ เป็นงาน 6 ตะกอนะคะ ปกติแล้วสีธรรมชาตินั้นก็จะ 4,200 ขึ้นไปนะคะ วันนี้ เอาไม่ใช่ค่ะ 3,990 บาทก็ยังพูดคุยได้ งานสวยมากๆ มีความประณีต สีธรรมชาตินั้นย้อมยากมากค่ะ การมัดลายก็ต้องเป๊ะ แล้วการย้อมนั้นก็ต้องได้ออกมาสวยแบบนี้นะคะ ต้องชั้นครูจริงๆ จึงจะออกมาได้เหมือนที่เราต้องการ และแต่ละลายนั้นก็ต้องใช้เวลาในการมัดย้อม มัดย้อมหลายครั้งนะคะ คนทอก็สำคัญเช่นกันนะคะ ออกมาได้สวยมาก สอบถามได้ค่ะ เป็นงาน 6 ตะกอนะคะ ย้อมสีธรรมชาติหมักโคลนนะคะ เนื้องานสวยแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ